สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ ทุกๆท่านกันเลยนะครับ สวัสดีสมาชิกนะครับที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องทางนี้ไว้ด้วยนะครับ เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ไว้ดูในสูตรหวยนะครับ ก็จะมีสูตรนะครับที่ไม่เคยลงที่ไหนนะครับ ก็มาจะมาดูกันนะครับในที่นี่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับ ซึ่งมันเลขมันออกแบบนี้นะครับมันก็ผมก็ย้อนไปดูเนาะนะครับ ก็มันจะคล้ายกันนะครับ เมื่อปีเมื่อของใน ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นปีนี้ปี หกสี่ เนาะนะครับ นี่นะครับ ในงวดล่าสุด ก็ตรงนี้ก็จะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเลขบนนะครับ เลขสามตัวบนนะครับ แล้วก็สองตัวเนาะนะนะครับ ซึ่งผมก็เอามาจากตามเน็ตนั่นแหละครับเนาะ แล้วมันก็จะมีในงวดเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ สองห้าสี่สี่ นะครับนี่ เนี่ย กับในช่วงนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยที่ผมขีดปากกาสีแดงไว้นะครับ มันจะเลขจะออกคล้ายๆกันนะครับ แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นเลขไหนนะครับ ในงวดนี้นะครับ ว่ามันจะคล้ายกันยังไงนะครับ ก็พยายามดูนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับ จะได้เข้าใจว่านะครับ สูตรเป็นยังไง เลขเด่นเป็นตัวไหนนะครับ นะนะครับ มาดูกันนะครับ ซึ่งเนี่ย เราลองดูฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวกว้างๆกว่านี้นะครับเนาะ อ่า ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อ่ะ ในมุมกว้างๆแล้วนะครับ นี่นะครับ ในงวดของปี สี่สี่ นะครับ เนี่ย ในช่วงนี้นะครับ เอาเฉพาะในช่วงนี้เหมือนกัน ดูในงวด ดูในหลักหน่วยนะครับ นี่ หลักหน่วย ในงวดนี้นะครับ เหมือนกันสองอันนะครับ สองงวดนี้ อ่า เดี๋ยวดูแบบไหน อ่า ดูแบบนี้นะครับเนาะ นี่เลยครับ ดูหลักหน่วยนะครับ ของปี สี่สี่ นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบหก นะครับ กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ย หลักหน่วยเป็นเจ็ดนะครับ ในงวดถัดไปก็หลักหน่วยเป็นเจ็ดเหมือนกันนะครับ เนี่ย ก็หลักหน่วยมันเป็นตัวเดียวกันนะครับ หน่วยบนนะครับ เนี่ย แล้วของปี หกสี่ เนี่ย หลักหน่วยบนก็เป็นห้านะครับ แล้วก็เป็นห้าเหมือนกันนะครับ เออ นะครับ ยังนะครับ ยังไม่เหมือนกันแค่นั้นนะครับ ก็จะมีตรงนี้อีกนะ นี่ มาในงวดที่สองนะครับ อันนี้เป็น หนึ่ง สอง สามเนาะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามอ่ะจะได้ดูง่ายๆนะครับเนี่ยเรามาดูในงวดที่สองกับสามนะครับเนี่ยในหลักหมื่นก็เป็นตัวเดียวกันนะครับเนี่ย ในปีห้าสี่ก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดเหมือนกันนะครับส่วนสอง สามนะครับ ปีนี้นะครับเนี่ยปีสี่สี่เนี่ยก็เป็นสาม สามเหมือนกัน นั่นแหละครับเนาะยังไม่เหมือนกันอีกแค่ยังยังยังไม่พอนะครับที่เหมือนกันนะครับก็คือเนี่ย ตัวนี้นะครับมักจะมาในหน่วยบนนะครับ โดยที่เราจะนำใน ตัวนี้นะครับบวกกันเนี่ย เราดูในปีนี้นะครับ อ่าปีนี้นะครับในปีสี่สี่นะครับ โดยที่เราจะนำนะครับเนี่ยตัวนี้บวกกันเนี่ย เนี่ยสามบวกกับสามนะครับ อ่าขออภัยนะครับ ต้องเป็นงวดนี้เนาะอ่าโดยที่เอางวดหนึ่งเนาะเนี่ยนะครับ งวดหนึ่งนะครับไปหาในงวดที่สองนะครับ ดูในงวดนี้นะครับก็จะเจ็ดเนี่ยหลักหน่วยเจ็ดกับเจ็ดบวกกันก็จะเป็นสี่นะครับเพิ่มแต้มลดแต้มเนี่ยก็เป็นสี่ ห้าเนี่ยก็มาในหลักหน่วย แล้วมาดูปีหกสี่นะครับเนี่ย ตัวนี้บวกเหมือนกันนะครับห้ากับเก้าบวกกันนะครับก็ได้สี่เพิ่มแต้มไปลดแต้มเนี่ยก็ได้ห้ามันจะมาในหลักหน่วยเหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมครับในงวดที่สองเนี่ย เนี่ยนี่ก็มาหลักหน่วยตรงนี้มาหลักหน่วยตัวนี้นะครับแล้วในงวดถัดมานะครับงวดถัดมาแต่ไม่ได้บวกเหมือนเดิมนะครับงวดถัดมาก็ต้องเอา ตรงนี้นะครับ ปีสี่สี่เนาะ เราจะเอาในงวดที่สองเนี่ยเพื่อที่จะหาในงวดที่สามนะครับข้างบนนี้นะครับเนี่ย โดยที่จะนำหน่วยบนนะครับกับหลักสิบล่างเนี่ยจะบวกกัน เจ็ดบวกกับแปดก็เป็นห้านะครับเนี่ย ห้านะครับเนี่ยก็มานะครับ สี่ ห้า หกเนาะอ่านะครับเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับจากห้านะครับก็จะเป็นสี่ ห้า หกเนี่ยก็มาหน่วยบนนะครับแล้วมาดูในปีหกสี่ทำเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็คือเอาง่ายๆนะครับถ้าปีสี่สี่ทำยังไงนะครับหกสี่ก็ต้องทำเหมือนกันนะครับจับบวกเหมือนกันนะครับในแต่ละหลักนะครับเนี่ย ห้าบวกกับ เก้านะครับก็จะเป็นสี่นะครับเนี่ยสี่ สามเนี่ยก็มาในหลักหน่วยอีกเหมือนกัน อ่าก็แสดงว่านะครับเนี่ย ในงวดที่สี่ ก็งวดที่จะออกเนาะเนี่ย อันนี้สามแล้วเนาะอ่านะครับก็ต้อง นำ มาบวกเหมือนกันนะครับ นี่ก็ต้องนำหกนะครับ กับสี่บวกกันนะครับก็จะเป็นศูนย์เนาะอ่าศูนย์ลดแต้มเพิ่มแต้มนะครับก็จะได้ในหลักหน่วยตรงนี้นะครับ นี่ก็มานะครับก็แสดงว่าเนี่ยในงวดที่จะถึงนี้นะครับก็ต้องนำหนึ่งกับแปดบวกกัน นะครับหนึ่งกับแปดบวกกันก็จะเป็นเก้า เก้านะครับเพิ่มแต้ม เนี่ย ก็แสดงว่าแปดเก้าศูนย์นี่จะมาในหลักหน่วยนะครับ เนี่ยเพราะว่าในปีสี่สี่เนี่ยเราจับบวกกันเขาก็มาในหลักหน่วยนะครับโดยหกบวกกับสี่ก็เป็นสิบเนาะก็ลดแต้มก็เป็นเก้าเพิ่มแต้มก็เป็นหนึ่งเนาะก็เป็นเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยเนี่ยก็มาเก้าในหลักหน่วยเนี่ยเห็นไหมครับก็แสดงว่าแปดเก้าศูนย์เนี่ยจะมาในหลักหน่วยนะครับ ก็ดูอีกจุดหนึ่งนะครับที่เหมือนกันนะครับ ลองดูในปี สี่สี่ นะครับเนี่ยลองดูในงวดที่ ลองดูในงวดที่สองไปสามนะครับเนี่ย เราจะหาในงวดที่สามเนาะของปีสี่สี่เราก็ต้องมาเอาของปี นะครับของงวดที่สองนี่ นะครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับโดยที่เราจะหาไว้ในวันที่สิบหกมีนาคมนะครับเนี่ยลองดูในตรงนี้นะครับ แปดบวกกับสามบวกกันก็ได้หนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับก็มาหนึ่งตรงนี้ แล้วในปี หกสี่เนี่ย ศูนย์กับเจ็ดบวกกันนะครับก็มาเจ็ดตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับเหมือนกันไหมครับเนี่ย เนี่ย แล้วเลขเนี่ยมันออกตรงเนี้ยนะครับเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ย เลขเบิ้ลเลขหามเนาะอ่านะครับเนี่ย งวดปีสี่สี่นี่ออกหกหนึ่งหกนะครับส่วนปี นะครับหกสี่เนี่ยออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับเนี่ย เหมือนกันเลยนะครับ เฮ้อนะครับวันนี้มันก็ ก็ก็น่าคิดอยู่นะครับเนาะเนี่ย ก็ถ้าจับตรงนี้เนาะมัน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 ก็พอมีโอกาสอยู่นะครับ ก็แล้วจะจับคู่อะไรยังไงตรงไหนนะครับมานะครับเดี๋ยวผม มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นจับตัวเด่นเหมือนกันนะครับสังเกตดู นะครับในปี สี่สี่เนี่ยนะครับเนี่ย ถ้าสองตัวบนนะครับสองตัวบนเนี่ย มาตัวไหนนะครับแล้วในปี หกสี่เนี่ยก็มักจะมาในตัวนั้นนะครับเนี่ยลองดูนะครับเอาเอาเอาที่มันหลักหน่วยเนี่ยเนี่ยเหมือนกันเป็นหลักนะครับเนี่ยเอาเริ่มจากงวดเนี่ยนะเพราะว่ามันเหมือนกันนะครับเนี่ยหลักหน่วยเหมือนกันนะครับหลักหน่วยเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็แสดงว่าเริ่มเนี่ย ก็แสดงว่าเนี่ยงวดของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับก็คือเราจะได้เลขเด่นของงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับโอเคนะครับไม่งงเด้อนะครับเนี่ย ก็แสดงว่า หกกับเจ็ดเนี่ย จะมาตัวเด่นในวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ยเห็นไหมครับก็ยังมาเจ็ดอ่า แล้ว หนึ่งมีนาคมปีสี่สี่นะครับสามกับเจ็ดเนี่ยจะมาในตัวเด่นของวันที่สิบหกกันยายน เนี่ยก็มาสามนะครับ แล้ววันที่สิบหกมีนาคมนะครับปีสี่สี่เนี่ย ในหลัก สิบบนนะครับแล้วก็หน่วยบนเนี่ยนะครับหนึ่งกับหกเนี่ยก็แสดงว่า วันที่ตุลาคมนะครับปีหกสี่เนี่ยก็แสดงว่ามีหนึ่งกับหกเนี่ยก็มีหนึ่ง แล้วในงวดที่จะถึงนะครับเก้ากับแปด นั่นเลยครับก็แสดงว่ามันจะมีเก้ากับแปด เนี่ยนะครับในงวดของวันที่ สิบหก นะครับตุลาคมอ่ะเดี๋ยวผมมาจับคู่ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยก็แสดงว่าแปดกับเก้าเนี่ย ยังไงก็ต้องมีนะครับยังไงก็ต้องมาแน่นอนนะครับมีติดแน่นอนนะครับแต่จะจับกับตัวไหนนะครับเนี่ยก็ลอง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 นำนะครับไปไปไปพิจารณาดู นะครับเนาะแต่ได้ไงนะครับผมว่าแปดกับเก้าเนี่ยแปด เก้า ศูนย์เนี่ยยังไงก็ต้องมาในหลักหน่วยนะครับอันนี้จะเป็นบนนะครับหรือเป็นล่าง ถ้าจะจับคู่นะครับผมคิดว่ามันน่าจะออกใกล้เคียงกันนะครับเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย งวดเนี่ยนะครับที่ผมเขียนเลขหนึ่งนี่นะครับเนี่ย วันนี้ออกเจ็ดห้านะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นเจ็ดหกเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันนะครับส่วนนี้สามห้าเนี่ย นะครับเนี่ยของปีสี่สี่ก็ออกไปห้าสามแล้วเนาะเนี่ยก็มาสามห้านะครับเนี่ย เออนะครับ แล้วอันนี้ออก หนึ่งหกนะครับเนี่ย ของปีหกสี่ก็ออกหนึ่งเจ็ดเนี่ย ก็งวดนี้เก้าแปดเนี่ยก็แสดงว่าเราต้องน่าจะออกใกล้เคียงกันกับเก้าแปดนะครับจะเป็นเก้าเจ็ด เก้าหกหรือเป็นแปดเนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมมาเขียนให้ดูกันอีกทีนะครับซึ่งหลักร้อยเนี่ยนะครับ หลักร้อยในปีนี้มาคู่มาคี่ ก็ติดมาตัวหนึ่ง ในงวดเนี้ยนะครับผมว่าหนึ่งตุลาเนี่ยอ่าสิบหกตุลาเนี่ยยังไงเลขก็ออกนะครับแบบนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าในงวดที่แล้วเนี่ยออกแบบนี้ก็ออกแบบนี้เหมือนกันนะครับเลขเบิ้ลเลขหามนะครับเนี่ย เนี่ยในงวดนี้นะครับก็น่าจะออกเหมือนกันนะครับแล้วจะเป็นตัวไหนหรือว่าจะออกเป็นตัวนี้เลยนะครับเนี่ย ก็ไม่แน่นะครับก็ไม่แน่นะครับเนาะเออรู้สึกรู้สึกว่าจะตรงกับเลขดังด้วยนะครับถ้าเลขออกตัวนี้เนี่ยนะครับก็ก็ไม่แน่นะครับเนาะอ่ะนะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมมาเขียน สองตัวให้เลยนะครับเนี่ย เนี่ยซึ่งผมก็ถอดออกมาจากเมื่อกี้แล้วนะครับเนี่ย นั่นแหละครับเนาะของปีสี่สี่เนี่ย ก็ เอาดูง่ายๆเลยนะครับเนี่ย ซึ่งก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยลองลองลองจับที่เมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับเนาะเนี่ยของปีสี่สี่นะครับ อ่าปีสี่สี่อันนี้ของปีหกสี่นะครับย้อนไปยี่สิบปี นะครับ ก็เนี่ยลองจับบวกกันเนี่ยตรงเนี้ย นะครับเจ็ดบวกกับแปดเนี่ยก็ได้ห้านะครับเพิ่มแต้มลดแต้มเนี่ย เนี่ยงวดถัดมาก็มาห้านะครับเนี่ยลองในปีนี้เหมือนกันนะครับ ห้า กับเก้าเนี่ยบวกกันก็ได้สี่นะครับเนี่ย ก็จะเป็นสี่ สาม เนี่ยก็มานะครับก็ยังมาในสามเนี่ยตรงเนี้ยครับ ก็แสดงว่าเนี่ย ของปีสี่สี่เนี่ย จับหกกับสี่บวกกันก็จะเป็นศูนย์เนี่ย ก็ได้ศูนย์นะครับ ศูนย์ เก้า เพิ่มแต้มเนาะเพิ่มแต้มก็เป็นหนึ่งลดแต้มก็เป็นเก้าเนี่ยเนี่ยก็มาเก้าตัวนี้ก็แสดงว่าในงวดที่ถึงนี้เนี่ย หนึ่งกับแปดนะครับบวกกันก็ได้เก้า เพิ่มแต้มไปก็จะเป็นศูนย์ลดแต้มมาก็จะเป็นแปดเนี่ย จะมาในหน่วยบนนะครับจะมาในหน่วยบนนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้ว ตรงนี้ล่ะนะครับที่ผมบอกนะครับ ว่ามันมันอาจจะออกคล้ายๆกันนะครับปีสี่สี่เนี่ยออกหกเจ็ดเนี่ยอันนี้ก็เจ็ดห้านะครับคล้ายๆกันอันนี้ออกนะครับ สี่สี่ออกห้าสามนะครับสามเจ็ดเนี่ยมันก็มาออกเอาหลักร้อยตรงนี้มาออกนะครับเนี่ยหลักร้อยกับหลักสิบส่วนปีเนี้ยนะครับปีสี่สี่ออกหนึ่งหกเนี่ยก็เจ็ดหนึ่งเนี่ย ก็แสดงว่าปีเนี่ย มันก็ต้องมีเก้าแปดนะครับที่ผมบอกว่าเนี่ยในหลัก สิบเนี่ย กับหลักหน่วยบนเนี่ยมักจะมาเนี่ยครับตัวเด่นในของปีหกสี่เนี่ยวันนี้ก็มาเจ็ดนะครับ ส่วนวันนี้ก็มาสามนะครับวันนี้ก็มาหนึ่งนะครับวันนี้ก็ต้องมีเก้ากับแปดติดมา เนี่ยเห็นไหมครับมันก็มาชนกันกับตัวนี้ อ่านั่นแหละครับ หรือมันจะออกที่ผมบอกเนาะมันเลขมันอาจจะออกใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าจะเป็นเก้าเนาะ ปากกาน้ำเงินดีกว่านะครับ หรือว่าใกล้เคียงกับตัวนี้ก็ต้องเป็นเก้าเจ็ด นะครับ เก้าเจ็ด แปด แปดศูนย์ นะครับ หรือไม่ก็จะเป็น แปด เจ็ด เก้าแปด แปดเจ็ด เก้าหก นี่เลยครับผมว่าน่าจะมีแค่นี้แหละนะครับเนี่ย แต่ที่แน่ๆนะครับ เอาในแปดเก้าศูนย์เนี่ยเป็นในหลักหน่วยนะครับในหลักหน่วยนะครับก็อาจจะเป็นเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าแล้วก็ศูนย์แปด แล้วก็เจ็ดแปด ถ้าชอบเก้านะครับถ้าชอบเก้าก็ อาจจะนี่อาจจะมาตัวนี้ก็ได้นี่นะครับ สี่เก้า ก็เป็นไปได้นะครับ นี่แหละครับก็ลองนำไปเน้นนะครับเนี่ย สี่คู่เท่านั้นเนี่ย เนี่ยเน้นๆตรงๆไปเลยนะครับผมคิดว่ามีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะมานะครับก็ตามนี้นะครับเพราะว่ามันสถิติมันออกมา ตัวเดิมนะครับคล้ายเดิมนะครับเนี่ย นี่เลยครับก็ลองไปดูสถิติแล้วกันนะครับซึ่งผมก็เอามาจากในเน็ตนั่นแหละครับเนาะของปีสี่สี่นะครับสองห้าสี่สี่นะครับย้อนไปเมื่อ ยี่สิบปีที่แล้วนะครับเนี่ย เพราะว่ามันออกเหมือนกัน นะครับ เนี่ย หายากนะครับที่มันจะออกมาแบบนี้นะครับหน่วยหน่วยหน่วยบน นะครับหน่วยบนในงวดนี้นะครับเหมือนกัน เนี่ย หน่วยบนนะครับในงวดนี้เหมือนกัน อันนี้มันตรงในที่ห้าเนาะ เนี่ย อันนี้ห้า ห้านะครับปีหกสี่อันนี้ปีสี่สี่ก็เป็นเจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดเจ็ดเหมือนกันนะครับแถมยังปึ๊บมาในงวดที่สองนี่นะครับ ในหลักหมื่นนะครับก็เป็นตัวเดียวกันครับในปีหกสี่นี่ก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดนะครับส่วนปี สี่สี่เขาเป็นสามสามนะครับนี่แหละครับมันมันมันเหมือนกันนะครับแถมยังไม่มันออก เลขเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยแค่จะคล้ายเคียงกันใกล้เคียงกันนะครับเนี่ยในงวดนี้นะครับสามห้าเนี่ยมันก็เอาของปีสี่สี่มาออกนะครับส่วนงวดเนี้ยนะครับปี ก็ปีสี่สี่ออกหกเจ็ดเนาะเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันนะครับ เออนะครับก็ หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับเนี่ย เนี่ยลองย้อนมาดูอีกเนี่ยเห็นไหมครับ ก็มีห้า กับศูนย์เนี่ยก็ยังมีติดศูนย์นะครับ เนี่ยของปีเนี่ยลองย้อนลงมาอีกก็ได้เนี่ยหนึ่งหกเนี่ยเนี่ยงวดนี้ก็ยังออกมาหนึ่งหกนะครับปีสี่สี่เนี่ยออกหนึ่งหกนะครับ ส่วนปีหกสี่เนี่ยมาออกหกหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยมันมันหน่วยบนกับสิบบนนี่มันจะมาตัวหนึ่งเนี่ย ลองในปีสี่สามเนี่ยออกหนึ่งห้าเนี่ยเห็นไหมครับก็ยังมีห้าเนี่ยแต่ยังใกล้เคียงกับหนึ่งห้านะครับนี่ออกห้าหนึ่งเนี่ยอันนี้ออกสองห้าเนี่ยมันใกล้เคียงกัน นะครับเนี่ยลองย้อนมาดูอีก เนี่ยอันนี้เจ็ดกับหกนะครับ ปีสี่สาม เจ็ดกับหกนะครับเนี่ยลองมาดูปีนี้มีเจ็ดกับหกไหมนั่นเองครับก็มีเจ็ดนะครับเนาะเออนะครับเนี่ยอาจจะลองไปจับกับล่างก็ได้นี่นะครับเจ็ดหกเจ็ดเก้านะครับเจ็ดหนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับว่ามีเจ็ด เนี่ยลองมาดูอีกนะครับถ้ายังไม่ดำใจพอนะครับห้ากับหกนะครับเนี่ยลองดูนี่ก็เนี่ยจะมีห้ากับหกไหมนี่ไงครับก็มีหก ลองมาดูอีกอ้าวเอาจนที่มันจะไม่มีนะครับเนี่ยหนึ่งกับหนึ่งเนาะ อ่าในวันนี้ไม่มีนะครับ นี่แปดสอง นะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับก็ขอให้สมาชิกทุกๆท่านโชคดีนะครับในคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านก็ตามนี้นั่นแหละครับเนาะอ่ะนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆถูกหวยนะครับของวันที่สิบหกตุลาคมนี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ